นี่นะคะคือสิ่งที่ต้องเตรียมมานะคะ ก็คือบัตรประชาชนและใบขับขี่นะคะทุกคน ที่เจ้าหน้าที่อ่ะเขาก็จะเช็ครถให้เราแล้วเบื้องต้นนะคะ แต่อย่างไรผู้เช่าอย่างเราก็ควรที่จะ follow ที่เขาเช็คในแต่ละจุดอีกทีหนึ่งว่าสภาพทั่วไปนะมันโอเคไหม เราเช่ารถมาแล้วนะคะ Vios คันน่ารักของเอวิสค่ะ ก็ออกมาเจอนู่นนี่ดีกว่านะคะ วันนี้พาทุกคนมาเปิดหูเปิดตานะคะ ผ่านมุมมองของเบียร์ดูนะคะ แบบแวบๆนะคะที่อาวานี่ค่ะ แล้วก็มี beach club ด้านหน้าก็คือ SEEN Beach Club นะคะ นี่เป็นโซนที่มานั่งดื่มได้นะคะ ทุกคนไปค่ะ บรรยากาศโดยรอบของตัว beach club นะคะ ถ้าไปอยู่ตรงนู้นก็คือว่าคุณก็คือไป sunbath เลยเนาะแต่ว่าเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบว่านั่งทานข้าวนะคะ ลมโกรกๆนะคะ สบายๆค่ะ เบียร์พาเดินไปดูใกล้ๆ pool กันดีกว่านะคะ มานั่งตรงนี้ค่ะ แล้วก็ sunbath อาบแดดไปนะคะ ชิลได้กี่ชั่วโมงก็แล้วแต่ใจคุณจะอย่างถึงเลยค่ะ แล้วก็ activity ตรงนี้นะคะ มีเจ็ตสกีนะคะ มี banana boat นะคะ เยอะแยะเลยนะคะ SEEN Beach เขาก็จะมีตัว sunbath มาถึงด้านหน้าหาดตรงนี้เลยนะคะ ดีงามมากเลยค่ะ แล้วก็ตรงใกล้ๆนะคะ ก็จะมีร้านอาหารอื่นๆอีกนะคะ ในละแวกนี้ค่ะทุกคน อยากจะชวนมาตรงนี้กันค่ะ ทุกคนคะดิฉันพามานี่เลย มาลิ้มลองคารามารีนะคะปลาหมึกทอดนะคะทุกคน เดี๋ยวฉันรออีกสิ่งสำคัญนะคะ คือซูชิ ฉันกินเลยได้ไหมรอซูชิไหมคนรอไหม รูปเริ่มไม่ถ่ายแล้วนะคะ ทุกคนกินค่ะ ชิมชิมชิมมาชิมให้ทุกคน คือว่าปลาหมึกมันชิ้นใหญ่อะ แล้วก็มีความกรอบข้างนอก หนึบๆข้างใน อร่อย ผ่านจ้า เครื่องแน่น อร่อย เพราะว่าไส้เขาอะมีการปรุงรสไปแล้วด้วยค่ะทุกคน อะโวคาโดเนี่ยมีการทำบางอย่าง ข้างใน ห่อด้วยข้าวแล้วทอดมันถึงได้กรอบ อร่อยมาก อร่อยค่ะ เป็นเมนูที่ควรจะสั่งใน SEEN Beach Club ค่ะ นี่เป็นจุดชมวิวนะคะที่ทุกคนแวะมาก่อนที่เราจะไปต่อทางมะเร็ดทางกระนูนนะคะเห็นไหมคะว่าเราจะเก็บภาพเก็บความทรงจำวิวสวยๆของทะเลน้ำใสนะคะดูดิสุดลูกหูลูกตาแล้วก็ฟ้าใสน้ำกระจ่างขนาดนี้ เดินลงมาด้านล่างตรงนี้ค่ะจะมีศาลานะคะให้คุณได้ไปพักผ่อนได้เพิ่มเติมค่ะ พามาช็อปไอติมกัน กินอะไรดีอะพี่
มีเป็นลูกมะพร้าว อันนี้เป็น signature ของร้าน120 บาท
อ๋อแล้วเป็นถ้วยน้อยๆได้เป็นโคนไม่มีใช่ปะ
เป็นถ้วยอันนี้65 บาท นี่ค่ะเป็นโคนวาฟเฟิลอันนี้โคนทำเองนะคะ
เอานั้นดีกว่าท็อปปิ้งเลือกได้3อย่างนะคะมีถั่วสับปะรดฟักทองมันเทศไอศครีมนะคะแค่40 บาทนะคะกับวอฟเฟิลที่พี่เจ้าของร้านเขาทำเองนะคะเหมาะมากกับการชมวิวทะเลนะคะไอศครีม coconut นะคะอย่าลืมมาแวะนะคะ พามาอีกร้านคาเฟ่ค่ะทุกคนคาเฟ่ลับๆเบียร์ว่าลับนะเพราะว่าอยู่ลึกเหมือนกันนะคะน่าจะยากที่ทุกคนจะแบบว่าเจอกันง่ายๆนะทุกคนเขาชื่อว่า Shaw and His Uncle ค่ะสวัสดีค่ะกินอะไรดีเนาะ
มี coffee ค่ะแล้วก็มีเค้กแล้วก็เจลาโต้ค่ะ
โอเคมีเจลาโต้ด้วยนะทุกคนเย็นๆแบบนี้น่าจะต้องเจลาโต้เนาะแล้วก็เค้กนะคะ ชิมนะคะเขาก็จะมีวาฟเฟิลเล็กๆแปะตรงนี้ให้น่ารักมากเลยอ่ะ อร่อยอร่อยแดดเปรี้ยงๆด้วยใส่แว่นนิดนึง <laughs> อะไรคะ ทุกคนเรามาถึงแล้วนะคะกำลังจะพาไปบ้านสวนลุงไข่ค่ะอาหารแบบเยอะมากค่ะทุกคนแล้วก็การเดินทางเนี่ยนะคะคุณต้องเช่ารถแน่นอนนะคะถึงจะมาที่นี่ได้นะคะอยากจะขอเปิดสิ่งนี้ให้ดูนะคะคนที่โปรดปรานปูค่ะ และกุ้งค่ะนี่อันนี้ก็เป็นข้าวมันนะคะตรงนี้ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ ก็ปลาทอดแล้วนี่ก็เป็นกะปิผัดยอดมะพร้าวใส่ไข่นะคะน่าจะไข่เค็มดูกลืนน้ำลายถ้าอยู่ตรงนี้คือทุกอย่างหอมหวนนะคะแล้วก็ทุกคนคะวิธีการมาที่นี่นะคะก็คือต้องจองก่อนล่วงหน้าอย่างน้อยสักวันหนึ่งนะคะแล้วก็มาจำ 40% จ้านะจ๊ะแล้วเขาก็จะมีให้เลือกว่าคุณจะเลือกเซตไหนนะคะหอมมากทุกคนมันหอมกะทิ ด้านนี้น่าจะเป็นใบเตยแล้วด้านนี้จะเป็นแบบความแบบข้าวขาวนะคะแต่หอมกะทิข้าวมันกะทิจริงๆ โอ้ยหอม ขอชิมสิ่งนี้เพื่อนๆดูก่อน โอ้ยอยากมาอีก <laughs> จะกินแกงส้มปลาสากกับอ้อดิบนะคะ This is decor อ้อดิบ you know เกิดมาไม่เคยกิน อร่อยค่ะอยากจะบอกเพื่อนว่าถ้ากินเผ็ดไปได้เผ็ดอันนี้เผ็ด กุ้งตัวใหญ่มากดูหน้าดิฉันหน้าไม่ได้เล็กค่ะแต่กุ้งเขาใหญ่นะคะทุกคน คืออยากจะบอกว่าเนื้อมันเยอะทุกคน ไม่แบ่งจ้ะ จองนะจ๊ะ ขาว อร่อย เวอร์นะ แต่อร่อยจริง นี่ค่ะขนมโคนะคะที่ข้างในเป็น น้ำตาลมะพร้าวทุกคนเพราะว่าเราอยู่สมุยจ้า ฉันกินแค่น้ำกะทิก็อร่อยแล้วจ้าฟินมาก โอ้รู้เลย ขออีกถ้วยอันนี้ถ้วยอีกถ้วยได้ป่ะ เนี่ยเอากลับบ้านเนี่ยอันนี้เบกัดไปแล้วอร่อยมากฟินมากอร่อยทำไมมันดีทุกอย่างเลยที่เนี่ยฉันจะมาอีกต้องเช่ารถมา <laughs> มันไกลมาก มันไกล นี่คือไกลแล้วต้องมา อร่อยจ้า เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็เรียบร้อยนะคะกับทริปแบบ1วันนะคะกับ อันนี้ก็คือ Toyota Vios นะคะของ Avis ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะวันดีๆในสมุยนะคะกับการผจญภัยนะคะรอบเกาะที่เรานะคะ create ให้กับทุกคนนะคะว่าอยากจะติดตามอยากจะ follow ก็ลองมาได้นะคะเพียงแค่คุณเช่ารถนะคะกับเว็บไซต์สมุยแอร์พอร์ตหรือว่าของ Avis Thailand ดูก็ได้นะคะวันนี้เบียร์ขอขอบคุณนะคะ Avis นะคะที่ให้รถแบบนี้นะคะแสนจะดีแล้วก็กระทัดรัดคล่องตัวนะคะได้ผจญภัยในสมุยค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ ก็มาคืนตรงฝั่ง terminal ได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าตรงนี้เขาก็จะมารอรับเลยโทรมา5นาทีค่ะแล้วพี่เขาก็จะมาเช็คถ้าทุกอย่างโอเคก็คือเซ็นคืนรถแล้วจบนะคะ